Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาเร็ว
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
อ่ะน้องลูกถือ
Happy
ลูกถือเร็ว
ลูกถือนะ
birthday to you.
ถือ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยวสุขสันต์วันเกิดเด้อย่าแฝดเด้อ
สุขภาพ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสบายใจ ปล่อยวาง อะไรมันหนักก็ปล่อยไม่ต้องแบก
เหมือนยายจะร้องไห้
มีความสุขนะทั้งไอ้
คุณปู่คุณย่า
ทั้งปูน้ำทั้งยาน้ำเอาเป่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 า
มาพร้อมกัน
เป่า
อยู่ดีมีแหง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 ครับ
ให้ปูอันนั้นให้ปู
ให้ปูให้ปูเอามาพี่ยุคลุงจะให้ตังค์
เอา
ตังค์แบงค์ร้อย
เอาลุงเอาของให้ยายสิ
เอาให้ยา
ของขวัญหนูอ่ะ
เอาลูกไปก่อน
ของขวัญเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างน้อย
แล้วของตาล่ะของตาล่ะ
ขนมนางเล็กนางเล็ก
ไม่ลดลงทุนมากเลย
เขาบอกว่าขนมที่ยายชอบเขาบอก
ยายชอบ
อยู่ในบ้าน
เอาไว้ซื้อหวานซื้อยาซื้อหมากซื้อผู
น่ารักมากเลย
เอาไว้เที่ยวไอ้งานบุญกฐิน เสาร์อาทิตย์นี้ เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อครับลงโพลงไซลูกหลานครับสุขกายสบายใจเอาแค่สุขภาพดีพอพวกเจ้ามาที่เนี่ยเอาแค่นั้นพอ ครับอยู่น้ำกัน แมน ตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวสู้ลูกสู้หลานแซ่บๆยังมือแหลงเลย พอแล้วพักผ่อน
ยายหลอดกินเลย
เบิ้งซีรีส์เกาหลีเบิ้งเน็ตฟลิกอยู่บ้านไป
ยายหลอดกินกับยายไข่
โอเคเนาะใช่ไหม
ลูกไปอยู่กับยายแล้ว
แล้วมือ มือมันเกิด
ถ่ายรูป
มันเกิดเขาด้วยเนี่ย
กว่าเร็ว
มือเนี่ย
15 ขวบ
ๆนี่ไง